โครงหน้าเหมือนรูปสตรอเบอรี่
เป็น <laughs> เดี๋ยวทำไมต้องหัวเราะเบอร์นั้นด้วยไปหัวเราะคนไข้ได้ยังไง
ไม่คนขำตรงคนไข้รู้จักรู้สึกแบบรู้อะไรเขาเรียกรู้จักเปรียบเทียบอะคือหมอเห็นภาพ คือโหนกแก้มเราใหญ่แล้วตรงนี้เราเล็กใช่ป่ะมีคนอยากหน้าเหมือนสตรอเบอรี่รู้ป่ะ เขาเอารูปในคลิปให้หมอดูว่าเขาว่าอยากหน้าแบบนั้น นั่นแหละหน้าสตรอเบอรี่
เป็นยังไงหน้าสตรอเบอรี่
เต้งเปิดดิเต้งเปิดหมอนุ้ยอยากหน้าเหมือนสตรอเบอรี่รู้ป่ะ
ไม่ไม่ได้อยากซะหน่อยแบบนี้ดี
บอกเนี่ยเนี่ยทำให้หน้าเป็นแบบนี้ได้ไหมอ่ะ อ่ะหน้าสตรอเบอรี่คือโหนกแก้มใหญ่ใช่ไหมคะโหนกแก้มใหญ่ตรวจอีกรอบนึงนะว่าขมับตอบหรือว่าแก้มตอบหรือเปล่ามันจะปรับได้นะคะแต่ถ้ามันใหญ่จริงๆอาจจะต้องไปทุบหน้าสตรอเบอรี่เป็นแบบนี้ไหมคะโหนกแก้มใหญ่
สตรอเบอรี่อะไร
<laughs> แล้วก็คางเล็กอย่างนี้ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าแบบหน้าเป็นสตรอเบอรี่จากกระดูกจริงๆต้องไปทุบนะคะและอาจจะต้องใส่คางให้ยาวขึ้นอีกนิดนึง